สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนนะก็มันนั่นแหละขึ้นตั้งแต่วันแรก ไม่ขึ้นไปอีกเลย แล้ววันนั้นก็ไม่มีใครขึ้นนะ ไม่มีใครขึ้น ทุกคนก็อะไรครับ หาแต่บริเวณนี้ ช่วงกลางคืนก็มีแต่คนมึงคนเดียวนะ มีแต่มึงคนเดียว มึงไม่ยอมพูดไง แล้วไม่มีใครขึ้น ทีนี้ใครเป็นคนขึ้นล่ะเอาทีนี้เอาว่าเขาไปในจุดนั้นแล้ว ออกมาการันตีได้ไหม หืม เขาไปจริงหรือเปล่า ฮะเขาไปกับใคร นะครับ อ้างว่าคนนั้นคนนี้หัวปอดมึงนั่นแหละขึ้น นะ ใช่ไหมล่ะ นี่นะคะไม่เคยขึ้นเขาค่ะ โอ้ย ขี่ซี่อยู่มองไหนค่ะ <laughs> ขี่ซี่อยู่ไหนขี้ซีเหมือนอะไรครับขี้ซีอะไรที่ต้นอะไรน่ะ ต้นจิกนั่นน่ะ คือยางไม้น่ะมันย่อยออกมาน่ะแม่เข้าใจบ่ภาษาไทยก็ยางไม้มันบอกมันย่อยออกมาน่ะเป็นแท่งเป็นแท่งลงมาน่ะขี้ซี่เอาไปขายเป็นกิโลแล้วก็ไปตาเพื่อมา แม่นบอกครับพี่น้อง FC เพิ่นว่าบ่เคยขึ้นเขาโอ้ยนะครับ เขาหัวเบิดบ้านเบิดเมืองนะครับนะเอ๊ะแต่ใดมึงอย่าไปกล้าเว้าอย่าไปตั๋วคนเบิดบ้านเบิดเมืองซ้ำนี่มึงก็ตั๋วแล้วนะครับนะ มันไผสิไปเชื่อมึง มึงก็ตั๋วได้พวกหน้างู คิดว่าจะไปโกหก FC คนทั่วโลกทั่วประเทศ นี่นะคะ ไม่เคยขึ้นเขาค่ะ โอ้ยนะครับ พี่น้องกี่ซี่จะบังไดครับผักหวานเนี่ยบ่ได้กล้วยไม้จะบ่ได้อาหารลงมาขายบัดนี้ เบอร์หนึ่งเลยนะครับนะ เรื่องเงินขึ้นเขานี่เก่งขึ้นเขาจัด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 ว่าบ่เคยขึ้น นะ ขึ้นมือละ8ลบพุทธนะสว่าเฮ็ดละโงกนี่ขึ้นไปแต่ตี 4ตี 5พุทธครับขึ้นไปก้านเอา ขึ้นไปแต่6 ทุ่มพุ่นครับ พี่น้อง FC ย่านบ่ทันคน <laughs> ไปไต่ไฟเยื่องเอา นะครับไม่ได้จะว่าบ่ได้ขึ้น โอ้ยตายแล้วครับ พี่น้อง FC นะ มันเป็นแบบนั้นไง จะไปโกหกทำไมถ้าคนเรานะครับ มันต้องมีอะไรอยู่ในใจ ใช่ไหมล่ะ เพื่อปกปิดอะไรสักอย่างหรือเปล่าทำไมถึงโกหกทำไมพูดไม่จริง นะ นะครับ พี่น้อง FC นะ อะไรในคดีนี้อยากส่องดาวเทียมได้จังเลยครับ <laughs> ทำไมไม่ขอดาวเทียมเขาล่ะในวันนั้น <laughs> ใช่ไหมล่ะ มันดูไม่ได้หรือยังไงครับ <laughs> น่าจะดูได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับนะถ้าเอาจริง ๆ นะ คดีแบบนี้นะครับ พี่น้อง FC ผมว่านะ มันจะไปยังไงยังไง มันจะได้สิ้นข้อสงสัยไงครับ พี่น้อง FC ไม่ต้องเป็นต้องถกเถียงกัน นะครับเนาะมันดังขนาดนี้มันก็เป็นจริงอย่างที่โอ๊ตพูดนั่นแหละนะ น่าจะเอาดาวเทียมมาดูว่าการเคลื่อนไหวเป็นยังไงยังไงเอาเฉพาะจุดนั้นไง เอาตั้งแต่ออกจากบ้านเลยครับพี่น้อง ไม่ต้องเอาไกลขนาดนั้นหรอกครับว่าไปยังไงตุ๊กตาไปได้ยังไงหรือเดินไปถ้าเดินไปนี่เรียบร้อยครับไม่มีใครแน่นอน นะครับนะ นั่นไงครับพี่น้อง FC ใช่ไหมล่ะ มันก็น่าจะทำได้นะครับพี่น้อง FC เทคโนโลยีมันทันสมัยแล้วนะครับพี่น้อง FC นะ มันเป็นแบบนั้นไงครับพี่น้อง เห็นไหมล่ะทีนี้ ถ้าคนเราไม่มีอะไรอยู่ในใจไม่มีอะไรปกปิดนะครับเขาไม่โกหก อะไรครับในเมื่อคุณโกหกแล้วในเมื่อเขารู้ความจริงทีหลังอะไรครับทีนี้โอ้ยตายแล้วทีนี้ ตายเพราะอะไรครับโพสต์ทีนี้ เห็นไหมล่ะ ขึ้นไปวันแรกทีนี้ ยิ่งเป็นอะไรที่ทำให้คนสงสัยคิดว่าเขาไม่สงสัยมึงหรือ นะ มันผิดวิสัย นะครับนะ ไม่แต่ว่าแต่อะไรคนทั่วโลกนี่แม้กระทั่งชาวบ้านนี่ก็ยังสงสัยหัวปอดมึงเลย นะก็ยังสงสัยหัวปอดมึงเลย นะ โกหกเพื่ออะไรครับ เพื่อเอาตัวเองรอดแหละครับพี่น้อง เพื่อเอาตัวเองรอดขนาดชาวบ้านยังสงสัยมึงเลย นะ ถ้าคนเราบริสุทธิ์ใจจะไปโกหกทำไมพูดตามความจริงเลย นะ เอามึงสงสัยใครมึงก็บอกตัวตนมึงสงสัยคนนี้มึงก็บอกตัวตนหายตลอด เห็นไหมล่ะ ทำไมไม่สงสัยมันบ้างล่ะทีนี้ เอากดไลค์ด้วยทำไมไม่สงสัยมันบ้างล่ะทีนี้ มันก็เป็นแบบนี้ไงครับพี่น้อง FC นะ เห็นไหมล่ะทีนี้ นะครับ อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงมันเกิดอะไรขึ้น นะครับนะ นะครับ เห็นไหมล่ะ บอกว่าไม่เคยขึ้นเขาโอ้ย อาทิตย์ละโงกลงไปก้านเอาบุแล้วครับจะบ่ทัน <laughs> กลัวไม่ทันเพื่อน
ฮัลโหล
มันเป็นแบบนั้นนะกลัวไม่ทันเพื่อนนะเฮ็ดละโงกก็ไปก้านเอากลางคืนพู้นแล้ว <laughs> อย่าบ่ทันหมู่นะมันเป็นตาสั้นนะ <laughs>
แล้ว
อีห่ามึงนะ มันเป็นแบบนั้นไงกูบอกมึงแล้วนะกูบอกมึงแล้วนะมึงอย่าโกหกเขา
เบิกเงินกับไอ้ซักนะ
มึงอย่าไปโกหกเขา
บอกเราอันที่
มันเป็นแบบนั้นไง
ขอเบิกนะก็ยังบ่ได้อยู่
นะ
บอกว่า
มันเป็นแบบนั้นไงครับพี่น้อง
ไอ้
FC นะ
เมื่อกี้นี่ขอเบิกเงินนะไปอยู่
มันเป็นแบบนั้น แล้วเป็นยังไงล่ะทีนี้
บ่แล้วเว้ย30,000
ลืมคำพูดตัวเองทีนี้
ที่คุยเดี๋ยว
ลืมคำพูดตัวเองทีนี้
ที่ว่าเสียมาจาก
ลืมไม่ได้เลยทีนี้
ยังไม่ได้
<laughs> จำไม่ได้จำไม่ได้จำคำพูดตัวเองไม่ได้ เพราะอะไรครับ ทุกคนก็จับจ้องจับตาดูได้ทีนี้
เงินแล้ว
เพราะความจริงมันเปิดเผยออกมาแล้วทีนี้ <laughs> เพราะความจริงอะไรมันเปิดเผยออกมาแล้วนะครับ พี่น้อง FC เฮ้ยลืมจด <laughs> ลืมจดใช่ไหมโอ้ตายแล้วลืมจดแล้วทีนี้นะ มันก็เป็นแบบนั้นไงครับพี่น้องนะ แต่ตัวเองนะไม่เคยสงสัยตัวเองเนาะ นะครับ สงสัยแต่คนอื่นนะ เห็นไหมครับ เรื่องต่อน้ำบดง น้ำประปงประปาก็เหมือนกันครับพี่น้อง FC นะครับนะ เอาไปต่อวันไหนก่อนเกิดเรื่องหรือเปล่านะครับนะ นะครับ มันเป็นแบบนั้น นะครับ นะ แล้วว่ามีใครเห็นไหมล่ะ ว่าเขาอุ้มเขาออมไว้แล้วนะเขาเป็นคนผิดหรือยังไงที่เขาทำแบบนี้ <laughs> มันเป็นแบบนั้นฮะโกหกหลายฮะหลายอย่างจำบ่ได้บ่ <laughs> เอาหลงสนเจ้าของเลยเนาะไปว่าเป็นเนาะตัวหลายเนาะตัวจนลืม <laughs> ตัวจนลืมข่าวครับพี่น้อง FC เอากูลืม เอา ถ้าตัวหลายครับพี่น้อง FC ตัวไปตัวมากก็ได้จดไว้แล้ว <laughs> ถ้าคนเราถ้าพูดความจริงมันก็จำเป็นต้องจดหรอกครับแค่เรื่องแค่นี้นะแล้วก็พูดเล่าไปตามความจริง ถ้านะครับเราเล่าไปมันก็เป็นตามอะไรครับเป็นแบบธรรมชาติใช่ไหม การที่พูดเรื่องราวตามความจริงกับอะไรที่มันเกิดขึ้น นะครับไม่จำเป็นต้องไปจดไปบันทึกไว้หรอกครับพี่น้อง FC นะ มันไม่ต้องไปจะเป็นต้องไปเรียบเรียงไปจดขนาดนั้นหรอกครับพี่น้อง FC นะ เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนะ อะไรผบ.เคยพูดไว้ แล้วว่าคนร้ายจะออกมาดิ้นเอง <laughs> เอาก็ออกมาดิ้นแล้วเห็นแล้วนั่นดิ <laughs> มันก็เห็นได้ชัดใช่ไหมทีนี้ <laughs>